ดีเจนุ้ยเปิดใจแล้วหลังดราม่าแอนตบดังสนั่นกลางเวทีค่ะ พูดว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างดีเจนุ้ยที่ล่าสุดมีดราม่าหลังจากถูกแอนทองประสมตบดังกลางเวทีทำเอาชาวเน็ตไม่เห็นด้วยอย่างแรงจึงเกิดดราม่าขึ้น ซึ่งชาวเน็ตนั้นคอมเมนต์วิจารณ์ไปต่างๆ นานากันค่ะ ซึ่งล่าสุดแล้วดีเจนุ้ยได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงประเด็นดราม่าในครั้งนี้ว่า จริงๆ ขอบคุณทั้งส่งที่คนส่งข้อความเป็นห่วงเรา ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่เรื่องจะอธิบายคือไม่มีอะไร เรื่องกับพี่แอนคือให้มันจบบนเวทีค่ะ คือมันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วว่าพี่แอนเขานั้นปูเรื่อง แล้วว่าเขาจะเล่นกับเราแบบนั้น เราก็คิดอยู่ว่า แล้วมันต้องมีช็อต คือคิดในหัวแล้วว่ามันไม่ได้ตกใจมากก็เลยต้องเล่นแบบรับแอคแล้วก็ต้องไปต่อก็คือเรื่องเหตุการณ์บนเวที แต่ถ้าพุ่งเข้ามาแล้วตบก่อนค่อยว่ากัน แต่เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่มีอะไรเลยค่ะ